เตะมา
ใช่มันโดดไปแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยพี่
เออติดวาร์ป
มันเอาผมมันเอาผม สวยพี่
อุ้ยสวยมากเลย โอ้ยวาดตรงนี้นะบอลวาดนักแข่งกูเลย
ระวัง
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม HON นะครับในโหมด rank ซี เอ็ม กับฮีโร่ Pebbles หรือว่า Pep นั่นเองนะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะวันนี้ผมกดสี่กันเลยนะครับ น่าจะเฮฮาไม่งั้นก็น่าจะตึงกันอยู่แหละ
เฮ
ไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเฮฮาวะ
มันนี่ไงเสียงมันดังไง
อ๋อบกเวกหน่อยเอ้ยแต่ทีมเขาก็กดสามกดสี่เหมือนกันที่ดูดูสกอร์มา
เอาดิ
อ่ะเตอร์สแต็กอีกแล้วอ่ะ
เฉลี่ยน่าจะตีตีสี่วะพี่ว่าตีสี่วะมันก็น่าจะสี่อะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
สี่มันต้องเจอสี่อะแต่นี้รู้สึกว่าระบบแรงแม่งไม่งอแงเหมือนแต่ก่อนแล้ว
แต่สี่มันต้องเจอห้าได้
พี่ลองดูไหมตายไหมคิดว่าตาย
ไม่ตายเว้ยขาเข็น
เฮียดูเวลพี่โอเคไม่ได้ดู
มึงมายึกใส่กูเดี๋ยวกูจะคอมโบด้วยโคเด็กนะมึงระวังไว้ก่อนมึงบอกไว้นะ
เอ้ยเอ้ยดุจังวะ
เดี๋ยวเราข่มพี่นุว่ะ
ไปเอาไป คีปเลนพี่มาแล้ว
ตูนบนพี่
อ่ะฮะ
เตะเข้าคลิปเตะเข้า
ที่จะยกใส่ตัวเองแล้วดึงมาตันในบ้านน่ะ
อ่าลองดู
ตันหน้าป้อมน่าจะได้อยู่มั้ง
แต่มันไม่มาว่ะผมตัดดับเบิลเลยนะ
ตัดไปเลยตัดไปเลย ช่วงนี้ช่วงดูเชิงกันอยู่
ผมมา
ไม่รู้มันน่าจะบวกไม่ได้ว่ะเตยพี่อาจจะฟาร์มเฉยๆชิวๆไปแล้วกัน
มันหนีได้อะ
ใช่ หนีได้ทั้งคู่เลย
กูถามจริง คืออะไรยังไงครับเนี่ย
อะไรหมายถึงไอปอนหรือว่าหมายถึงฮาเคน
ขาเค้นเว้ย
เก้น
ไม่รอดอยู่ดีอะแถออกหน้าหรือชนข้างก็ไม่รอดอยู่ดีอะ
อ๋อ
แหออกคือพี่ได้คิวนะ เอ้ยยังไงก็ตายอยู่ดี
ยังไงก็ตายอยู่ดีเว้ย damage พี่ว่าปอนน่าจะตีตายอยู่แล้ว
อืม ใช่ผมดับเบิล
ทำไมแป้นกูมันเหนียววะ
มึงยังไม่จบเรื่องแป้งอีกเหรอวะ
จริงจริงจริงเนี่ยเดี๋ยวกูจะถอด เอาไปจุ่มน้ำสักรอบ เนี่ยมันมันเหนียวตรงปุ่ม ultimate อะพี่ ultimate ใกล้ๆ
ก็มาดิ
spacebar
ก็ไอ้น้องๆเข้ามา
เออมันวอล์กใส่กู โอ้มึงก็ดวงดีเกินไอ้เหี้ย
คนนอนเลือดเด้งเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ตีติด
ไอ้ตีสกิลสามโดดมาติดเลย
ติดตัน
ไม่น่ารอดปอน
อ่าไอ้เหี้ยรู้อีกควาย คนน็อตเดินขนาดขนาดคนน็อตเดินไปนู่นแล้วนะ คนน็อตนี่คือไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยนี่เสือกรู้
นักแข่งป่ะหวาดป่ะ
รามานูนหรือเปล่า
เออ
ทำไม
เคยฟังเปล่า
รู้อะไรเดาใจป่ะ
เดาใจไปแล้ว
เออเฮ้ยกำลังคิดเลยเนี่ย
พี่ลงมาดิ
เอาว่ะพี่เราสองคนเล่นกันทันว่ะ
ปอนรอแก้วหวอนนะได้ตังค์ ปักตรงนี้
โอเคปากทางนี้ด้วย
ใช่ใช่
ลอคารี่นี่ตีคีบไม่ได้ตีกูอีก
ตัดรุนล่างนะ วอล์กว่ะ
ไอ้เหี้ยรูนวอล์กด้วย อ้าวแถติดพี่
เอ้ย
ส่วนเตยวะ
ไม่โดดว่ะ
ยิ้มจัดเลย
ถ้ามันส่วนอาจจะได้
ไปไปนนนนรอรอรอกำลังไป
โอเคโอเค Valkyrie มันโดดไปแล้วน่าจะ cooldown สักพักใหญ่ๆ
สายทิ้งไว้พี่ก็ได้เผื่อพี่จะเตะได้สอง
ซ้าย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 ไว้ซ้ายไว้
มันไม่มีโดดไม่มีโดดไม่มีโดดมันไม่มีโดด
อาจจะคอมสองได้
โดดไปแล้ว
เก็บเลยพี่เตะมาเตะมา
ใช่มันโดดไปแล้ว
แน่หนูว่า
ตายปะ
ตายตายเอ้ยเหี้ยไม่ตาย
ตายเอ้ยไม่ได้
เปิดโยนไว้หน่อยดิ
ไม่มีโยนนะ
เตะเตะเตะผม
อ่าเตะเตะใครไปก็ได้เตะใครไปก็ได้
คูดาวคูดาวคูดาว
เหี้ยกูตาย
ไม่น่าตาย
ดีๆมาวิ่งดีๆวิ่งดีๆวิ่งดีๆ
วิ่งดีๆวิ่งดีๆ
สโลว์ไปให้สโลว์ไปให้สโลว์ไปให้
ต่อได้ต่อได้
เลยว่ะพี่ยังแรง
ดีเอาซับ
ดีดีดีบอลได้ไหมพี่
เอ้ย
ได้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 
ดาบเดียวสิ้น
พี่
เออรอดปะเออ
สอง
ใช่
คีป้าคีป้าเขาคีป้าฆ่า
ระวัง
แพนด้ามาแพนด้ามา
คีป้าเลย มาหมดเลยเนี่ยมาทั้งมาหมดทั้งอำเภอเลยตอนเนี้ย เอาให้ได้พี่
ทัพหน้าจอมอหังการอย่าจองหองพวก
สู้เลยสู้เลย
ผมเด็กอย่างสามร้อยเลย
สามหาว
เออ
เพชรฆาตในตำนานดาบง้าวธนูกูไม่หวั่น
<laughs>
กูว่ามึงกลัวมันกูธนูวะ
คือแบบ มันรวยกันเกินไปเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปอมมันแดกยาสามร้อยเลย
คือแบบ กูวิ่งเข้าไปกดเลยอ่ะ
รวยเกิน
เลือดเต็มเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
แซมปกติเขาเล่นอะไรโกดมาร์ทใช่ไหมกูลืมมันไม่ได้เล่นนาน
ใช่ใช่ เออโค้ดมา
โกดมาร์ทดีกว่า
ขาเค้นหกแล้วนี่ว่ะโดนแน่ๆเลย
อ้าวแบบนี้พี่รู้บิงไวแน่ พี่ผมมา
อืมรู้ว่ามันวิ่งไว
ปรับรองเท้าเตะมาผมด้วย
เวลาหายหมดนะ
เตะมา
ศัตรูหายไป
รีเวลอ่ะรีเวลอ่ะได้เป็นร้อน
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกร
สวย เราคือผมเวลเองกลาง
เตยเตยไปสแต็กดึงทันปะไม่ทันไม่ทันแล้ว
อดีตทันเดอร์โล
สแต็กแล้ว
นี่แหละมันเรียกว่ามวยผิดรุ่นน่ะ
บิงไม่ทัน
มวยผิดรุ่นอีกแล้วอ่ะ ชื่อคลิปเซอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ลุนล่างนะพี่
ก็อย่างนี้แหละเห็น
ไม่รู้ก็ชอบตั้งชื่อคลิปแบบอ่านยากๆอ่ะบอลวันนั้นอะไรว่าเดือนที่คนหรือที่เกมกูก็งง
เห็น
มันคือเดือดมันคือเดือดแต่เขาพิมพ์ว่าเดือนเว้ยแล้วคนก็เม้นว่าเดือดเดือดหรือเปล่าพี่แล้วเขาก็ไม่แก้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไม่กระตีนเกิน
แล้วแม่งก็ไว้แค่นั้นแหละเดือนเดือนที่คนหรือเดือดที่เกม
สุดยอดป่ะพี่ เขาเรียกว่า ครีเอทีฟ
อืม
เขาเรียกขี้เกียจอย่างเงี้ยเขาเรียกขี้เกียจ
พี่พี่แต่ไม่แก้
เออ บางทีพี่ก็เออช่างมันแล้วกันก็ปล่อยมันอย่างเงี้ย
ผมมีอันตินะพี่
ผมมีอันตีแต่มานาไม่มีนะ
เออเออ
แต่วันหาขวดก่อน คุณน้องเป็นไงบ้างวะ
จะเอาแล้วบอกนะพี่เดี๋ยวผมอันตีให้
ได้ได้ได้ถ้าไม่ตายเดี๋ยวพี่ให้ปอนเก็บงานแล้วกัน
โอเค
ผมก็เก็บงานต่อได้
เออ
ฮีโร่แม่งโกงจัดเลยแซนทันเดอร์เนี่ย
คือแบบแบบพี่พี่คอมหมดแล้วแล้วแบบมันหนีไปได้แล้วบอลอันติไม่ตายมันแถไปกูลงตามไปฆ่าต่อเลย
อ้าวแบบนี้เล่นเลยพี่
ออกยาศึกทลายทัพ
ลงได้ปะ
ลดลบ
มาแล้ว
จงจดจำชื่อกูไว้ทหารกล้าแห่งทัพราชาเดียว
ได้คู่
โอเคพี่มาปล่อยแล้วบอมกูคิวได้
สิ้นสอง พวกมันพลาดท่าแล้วจง
พี่ปั่นกัน
เดี๋ยวรีมานะ
บุกไปเร็วพัน
พี่ฮะ ปั่น
ต้องมา
<laughs> กูเลยยังชอบเลย
ไม่ใช่พี่นุคนเดิมไหมเนี่ยไม่ใช่พี่นุคนเดิมเนี่ย ไปหกยังเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์
ไม่เว้ยเขาคงไม่กล้าด่าเขายอใส่พี่หรอก
นั่นไง
เอานี่
มันรู้มันมันรู้ไงมันรู้เจ้าของไอดีไงว่าเจ้าของไอดีอ้วนนะพี่
<laughs>
กูกูว่าพี่เป้ป่าวะเนี่ย คือถ้ามันรู้จักพี่เป้อะมันรู้
ลงพุงลงพุง เฮ้ยอย่าเรียกอย่างนั้นอย่าบูลลี่นี่ดิเว้ย
เออเขาบูลลี่แต่แต่รู้มันน่าจะรู้จักพี่เป้เนี่ยมันเลยพิมพ์มาเงี้ยเคยโดนวะ พี่กำลังว้าไปเตย
แชร์ไว้แชร์หน่อยแชร์ไว้พี่หน่อยไอเนี้ยไอเนี้ย skill หนึ่งอ่ะพี่พูดผิด
หน้าไว้เต็มหน้าไป
เรียบร้อยฮะ
มีบิงไหมพี่
ยังยังนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้วะ
อยู่นู่น
ปลาตายไปแม่ง
พี่หาบิงแล้วกันนะ
เออหาบิงไปก่อน ผมก็เลือกปกตินะพี่ทำอะไรเลือกคาวอะไรแค่
ได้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 
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ไม่ไม่ขอ hyper ชิ้นแรกนะ
ไม่เอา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  อันเดอร์คาร์ทวินเบดดับเปิร์ก เออต้องติดหวัดฟ้าไว้หน่อยเตยเขามีทั้งวอลเคอรี่กับ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
พี่ขาดอีกเท่าไหร่ตรงนี้มี
ยู
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
โอเค
นั่นเดี๋ยวกูเก็บไว้ฟาร์มก็ได้ก่อน
มาเอากลางไหม เออ
เฮ้ยพี่นุบิงนี่หว่าเปิดตัวเปิดใจ
โอเค แก้หวัดกัน มา
ชุดเดียวหาย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่
โยไปโนโนโนมารับหน่อย
ไปรับบอลไป
พี่มาพี่มาว่าไม่น่ารอดว่ะ
เออแพนด้ามาแพนด้ามา
วิ่งไปวิ่งมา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 ทางนี้วิ่งทางนี้
กวนตีทิ้งไว้เลย
วิ่งมาโอ้โหเหี้ยตายห่า
ระวัง
อย่าเพิ่งรีมานาได้ป่าวะไม่ทันวะ
เตะ สองได้ปะ
หมดไว้พี่หมดละพี่บิงได้
หมด
สตันได้อย่างเดียวอะคอมไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นไปเวลกลางไป
พี่จะแตกคิวไว้ให้แล้วกัน
พี่เดี๋ยววัดกลางนะผมจะไปแก้หวัด
ได้ได้ได้เดี๋ยวลงไปเติมให้
ล่างหายหมดนะผมว่ามันต้องมาทำ
ศัตรูหายไป
พี่ต้องไปทำคนนอนบ้างแล้วเหรอวะ
ล่างแน่เลย ไปดิไปดิโอ้พี่มีบิงแล้ว
โคนอสมันก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ
ไม่แต่ว่าต้องไปทำ
ทัพหน้าต้องการกำลัง
โจมตีสิ่ง
บ้างแล้วแหละ
เสริม
ก่อสร้างนี้
เออ
ผมมีอันตีอะพี่ถ้ามันไม่ตายมันโดน
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพี่ให้ปอนปอนผ่าเช็คให้ว่าคนนอตฟาร์มอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ระวัง
เออนี่แบบรับแบบตรง
ตาหลบ
ให้โกลเด้นไปหาให้ก็ได้นะ
ๆหลบได้ละเตย
โหลดแล้วนิดนึงแบบแอนตูด
ผมไม่มี
ยืนไปนะยืนไปนะ
ระวัง
ติดนี่
เขาคงคิดว่าพี่เข้ากลางแหละ
อาจจะหรือเปล่า
ปอนมีติปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผ่าไปใช่ไหมโอ
ใช้ไป
นนท์
เค
เมื่อกี้
มีนนท์มีพี่
ให้นนท์เช็คให้อ่ะ
โดดมาตรงนี้ผมหน่อย
ให้มันใช้บอก
ไม่ต้อง
เก็บ
มันไปบนนะพี่
มันมีหวาดฟ้าปะ
วอล์กวอล์กวอล์กนะ
สี่วิเมียตินนท์นนท์
เออมันวอล์ก
บนเล่นนนท์
เฮ้ยงั้น ตบไป
อันนี้พี่ตายแล้วมั้ง
ไม่ตายเอ้ยยังดีออกมาแล้ว
เทพแห่งสงคราม
ไอ้เหี้ยมืดมืด
วอล์กวอล์ก
ได้
จงจดจำชื่อกูไว้
วอล์กว่ะเขารีวอล์กว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้วต้องติดดันแล้วเนี่ยไอ้คนนั้นมาครอบแน่เลย
พี่ตายแล้ว แพนด้า
โชคดีพี่ผมต้องถอยวะคนนอนน่าจะ
อืมโดนอันติก็ว่าอยู่พี่กด A มันไปตีโดนอะไรวะ
ต้องถอยแล้วคนน้องมันมาแล้ว
เตยดันไปเตย เดี๋ยวพี่ขึ้นกระทาฟ้าเลยแล้วกัน
ถ้าฟาร์มเลยพี่
รอกลางรอกลาง
ได้ คาเค้งกับแพนด้าที่เห็นนะ
โอเดนโอ
พี่วับไปล่างนะ เดี๋ยวพี่เดินไป พี่อยากรู้ว่ามีใครลงมาล่างต่อหรือเปล่า
ผมว่ามันน่าจะเอา
เตยหาคาราฟ้าเลยเดี๋ยวพี่หวาดเอง
โอเคได้
ฟาร์มล่างหน่อยดิล่างจะแตกแล้ว ตอนนี้กดเห็ดอยู่ไม่คุ้มอ่ะ
เออ
เสียดายตังค์
เอ้ยมันจะซัดผมพี่ตรงกลางมาซัดมันก่อนด้วย
พี เค ป่ะ สายทิ้งไว้ก็ได้
ไม่ไม่ไม่
เอาไงให้พี่เข้าไปคอมหรือว่าเตะไม่ให้มึง
ใส่เลยพี่ใส่เลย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 
ขับคอมเต็มเลย เฮ้ยเราหลบได้อยู่ ดูเน้นดูเน้นหลังดูเน้นหลัง
เน้นหลัง
เอาป้อมกลางไป นอนลงไปฟาร์มล่างล่างจะแตก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เออไปฟาร์มล่าง
อ้าวพี่หวัดติดแล้วไม่เป็นไร ดีหวัดตก
พี่ไปฆ่าคนน้องบนนะ
พี่ข้ามไปรอบหนึ่งอ่ะเออเดี๋ยวพี่ไป
มันจะดีนายปะวะ
น็อตถอนตีกระจายอะไม่อยากเยอะมากอะเป็นโคนอสอะแต่เราก็แซนทันเดอร์นี่อยู่อะได้เหรอมั้ง
เออ หายเลยไอ้เหี้ย
ปราการหน้าพินาศแล้ว
มันจะเอากู
เดี๋ยวกูวิ่งไปซับน็อตรอ
พอพอ
เดี๋ยว โอเค จำได้ใช่ไหม
มันเริ่มมา
มันมีลงปะ
ไม่มีไม่มี เอ้ยเพิ่งมีเพิ่งมีถนนใช้ skill ไปแล้วอะ
เอาวาคารี่ดีก่อนนะ
เอาใช่ไหมมามา
เรามาเดี๋ยวตีกัน
ดาบเดียวสิ้นจงจดจำชื่อกูไว้
โคตรไวเลยบอล
สวย
โอเค
ตายตายตายถอยมา
กู warp กลับบ้านเลยนะ
กันคลิปอยู่เอา
ไม่กูกลับเลยกูกลับเลย มึงไปเอาคลิป เอาป้อมได้เอ้ยได้อยู่ได้ได้ป้อม
กูกลับเลยนะ
อืมได้หรือเปล่าไม่รู้ถ้ามันไม่ดีนายนะ
ความแตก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 
ได้อยู่แหละ เออได้ละได้ละ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ได้เดินไปไหนวะเนี่ย
วิ่งมากลางอะพี่
สิบแปดวิมีตีพี่
ได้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 
ผมไม่มีนะเก้าสิบวิฟาร์มแล้วเข้าป่าดีกว่า
โอเค
มึง stack แล้วตรงนี้นะบอล
พี่สแต็กตรงนี้ไว้ชุดหนึ่งอะ
มึงแวะไปช็อตให้กูด้วยบอล
ตรงนี้
ไม่ตายว่ะคาเคนไม่ตายว่ะ
ออนเมียนตีไม่ใช่เหรอ
ไม่ตายไม่ตายมีวาคิลี่อยู่หลังด้วย
ต้องเอาวาคารี่อ่ะถ้าจะเอ้ยเยอะพี่
ไม่ค่อยคุ้มกับการที่พี่เข้าไปตายเลยว่ะ
ใช่ใช่ เอาคนน้อยดีกว่าไหม
ด้านหนึ่งแรกนี่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะเออ
คนน้อยตัวเดียวคนน้อยตัวเดียวคนเห็นวิ่งเลย
ผมต้องทำอะไรนะพี่ทำ hyper ใช่ไหม
เออ
เจาะเวลอะไรวะนะพี่กดสอง
จ่อสองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าต้องระวังนะวอล์กปะ วอล์ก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 
โดนโดน
ระวัง
วอล์กวอล์ก
ขอก่อนเดี๋ยว
เออเออวอล์ก
มีวาดในตัวผมปักตรงนี้แล้วกัน
พี่คนน็อต คนน็อต
เออใจเย็น
ไม่ตายเอาแค่นี้แหละ
หัวงูทะลวงฟัน
เฮ้ยเลือดเด้ง เด้งเลย
พี่ว่าพี่แตกว่ะ
เออมันกดวอล์กแล้วนะ
ไม่มีอันติด้วยไม่มีอะไรเลยวาร์ปก็ไม่มี
สวยสวยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยพี่
เออติดว้าเลย
เอาผมมันเอาผม สวยพี่
อุ้ยสวยมากเลย
ผ่า
โอ้ยวาดตรงนี้นะบอลวาดน้ำแข็งกูจะเทบอส
ระวัง
ไม่ใช่หรอกหวานน้ำแข็งหวานน้ำแข็งก็หวานเลยนี่
ระวัง
เห็นเยอะกว่า
ก็เร็วนะมันก็สวยไง อุ้ยได้
สวยพี่
ดาบเดียวสิ้นสอง
เธออยาอยา
ทำไมมันดุจังว่าเกมนี้เนี่ย
เนี่ยตรงตรงเนี้ยเนินนั้นอะ
ระวัง
มันก็บวกกันบ่อยเกิน
เนินนั้นมันไม่เห็นฝั่งเรา
ตาย
รุ่นเฮดว่ะพี่รุ่นบน
อ่าพี่ไป
กูเอานะกูเอาแล้วพี่เอาเอ้ย
เฮ้ยนนท์
ยักล่างไม่มีแล้วด้วย สักหน่อยไหม
กูซื้อเกิดมา
เร็วแนนเร็วแนนพี่
เราเฮดอะบอล
อ่าพี่ไปตัดพี่ไปตัด
หัวหมูทะลวงฟัน
เร็วเร็วมาตัดเลย
เตยอยู่ไหนวะเตยกูวิ่ง
เกมนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นเกาะน้ำแข็งดีกว่าวะ
ทางไป
ห้าวิพี่ห้าวิห้าวิเดี๋ยวผม
พี่วิ่งเลยแล้วกัน มีอันติปะ เช็คเลยก็ได้นะ
นู่นอยู่หลังหมด
โอเค
ตรงนี้มีแค่หวัดฟ้าเอาวอลคลี่เลย
พี่โน ผมไปฟาร์มล่างนะพี่แต่ผม
ทัพหน้าจอมอหังการ
ฟาร์ม
ไป
จงจดจำชื่อกูไว้
ฉีกๆไปเลย
ศัตรูหายไป
ไปได้บินนะ
เฮ้ยเล่นเอ้าต่อป่ะผมมีอันติเดี๋ยวผมจะ
ลงเลยก็ได้ลงตัดไปเลยก็ได้
พี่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 เอาเอาเอา
โอ้
ลงเลย
ลงไว้คาเคนไว้
ผ่าโดนผ่าโดนผ่าโดน
คาเคนอยู่
เพชฌฆาตในตำนาน
พี่ตัดคนน็อตไป
เดี๋ยวคาเคนตายเคนตาย ป้อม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 กลางมาเออได้ปะต่อได้ปะ
ไม่เห็นนะ
ผมมีวาดฟ้ามาปักพื้นได้
ปักปักพื้นก็เหมือนเดิมวิ่งฉีกออกไปแล้วไปดันดีกว่าไป
ตรงนี้ก่อน ไอ้นนท์นนท์นนท์มาตีนี่นะมาตีนี่
ตีไงวะไอ้เหี้ย เออแต่รถตีได้อยู่
แก๊กเร็วแตกใช่ไหม
เอาป้อมดีกว่ามันมันจะแตกแล้ววะดูก่อนไม่มีโอเค
โกลเด้นมันไอ้นี่
คลิปเข้าล่างเยอะนะ
เออเดี๋ยวไป
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
งั้นผมไปเลยนะเตยลงเล่นอยู่กับเขาก็ได้อยู่กับพวกพี่นุก็ได้
อืมไปเลยไปเลย ไม่ไม่ทำไมไม่ตามนนท์ไปเลย
เตยยังไม่มีกระดาษฟ้า
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ไม่วอล์กนะยังไม่วอล์กยังไม่วอล์ก
วอล์กไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อตอนไหนอะพี่ข้ามไปไม่ใช่เหรอ
เออวอล์กไปแล้วไม่ใช่หรอ
วอล์กแล้วนี่
วอล์กเมื่อกี้ไงที่พี่นุตามแล้วกูบอกตามไม่ทัน
อ๋อนั่นมันวอล์กไอ้นี่วอล์กเร็วแน
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกร
เออวอล์กเลยวันนั้นนี่หว่า
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไป
มันครอบมีปะวะ
เอาไม่ทันอะ
เร็วพัน
ไม่มันลง
ขึ้นเขียวดีกว่ามั้งในเกมเนี้ย ให้ไปทำยังไงคาถาฟ้าเลยปะล่ะ
อืมดาฟ้าก็ดีพี่เล่น
ก็ได้
ทวินเบดต่อยแม่งเลยปะล่ะทวินเบดเจาะเกาะต่อย
ไม่เอาดีกว่าพี่เน้นคอมโบนี่ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เน้นชัวร์ใช่ไหมเน้นชัวร์เอ้ยโดนโดน
ตายไหมนะพี่
ออกยาศึกทลายทัพจงจดจำชื่อกูไว้
กูถามจริง
มึงแน่ใจเหรอว่าครอบ
ครอบเพื่อนแพนด้ากำลังอันติ
เฟลจัดกูบอกเลยคอนละ
ถอดใจง่ายจังวะ
โอ้ยเฮียมงดูสกอร์ดิ
เฮ้ย มีถึงโคนอส
นี่
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับผิดพลาดยังไงผมก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะขอตัวลาครับบายครับผม